Monster Master สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Monster Master by Peat อีกรอบหนึงนะ วันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนบรรยากาศเป็นรีวิวเกมอีกรอบหนึ่ง ก่อนหน้านี้ที่แบบดูของอ่า Diamond Pearl ไปแล้วเนาะ ซึ่งอันนั้นก็ยังเล่นไม่จบเลยนะ ก็คืออันนั้นน่ะคือคนมันว่าเยอะแล้วมันก็เป็นแบบเป็นเกมที่ไม่ใช่ทีมหลักในการทำเพราะฉะนั้นก็ขอข้ามไปเลยแล้วกัน ก็มาสู่ภาคนี้ ซึ่งภาคเนี้ยมันคือ ก็ถือว่าเป็นแบบในโครงเรื่องหลัก แต่ว่าดึงเอาโปเกมอนตัวหลักเนี่ยสามตัวเนี้ยก็คือนี่ gen สองนี่ gen ห้าแล้วก็นี่ gen เจ็ดมั้งก็คือฮิโนราชิอ่านี่มิมิมิโจมารุและนี่ก็คือมาคุโร่ก็คือเป็นสามตัว ซึ่งสามตัวเนี้ยก็จะมีร่างพัฒนาใหม่ในภาคนี้ อันนี้คือเป็นยุคของอ่าเป็นยุคของชินโอ ชินโอคือเขตเขตของเขตของ Diamond Pearl เก่าอ่ะก็คือเขตชื่อว่าชินโอ ซึ่งเป็น base ของฮอกไกโด ส่วนภาคเนี้ยที่เป็นโปเกมอน Legends Arceus เนี่ย ก็จะเป็นเขตนั้นน่ะในหนึ่งพันปีก่อน ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบการเล่นที่แบบสามารถจับโปเกมอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องสู้ ก็คือย่องไปโยนบอลใส่ข้างหลังอะไรเงี้ยได้อ่าแล้วก็มีการแบบขี่มอนขี่โปเกมอนบิน ขี่โปเกมอนน้ำอะไรเงี้ย ก็เล่นมาแล้วรวมๆคือสนุกดี แล้วก็แบบมีอะไรใหม่ๆเยอะ ซึ่งชุดนี้คือชุดที่ประเทศไทย ประเทศไทยให้ไม่ประเทศไทยให้แค่นี้ อันเนี้ยมาจาก Diamond Pearl ก็คือแผนที่ปึ้งเป็นแผนที่เมืองของเขตชินโนเก่าปึ๊บอ่า ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีคือคือที่เล่นมาแล้วอ่ะคือมันก็จะมีโซนของมัน ว่าเนี่ยโซนข้างบนเป็นน้ำแข็งเออมีโซนหนึ่งเป็นแบบเอ่อโคลนโคลนนี่ก็จะมีแบบพวกแบบฮิปโปอยู่อะไรเงี้ยแรกๆก็จะเป็นพวกป่ามาก่อน และนี่คือหมู่บ้านก็จะมีแบบมีฟาร์มไว้ฟาร์มแบบเบอร์รี่ แล้วก็มีหมู่บ้านมีแบบตึกสำนักงานสำนักงานสำรวจอะอะไรแบบนี้ เออ แล้วก็เราก็จะเล่นไปเป็นเกาะๆเป็นรอบๆไปเงี้ย อย่างข้างบนก็จะเป็นพวกแบบโซนน้ำก็จะมีแบบแบบนี้ให้ไปจับโปเกมอนน้ำอะไรเงี้ย เออ ซึ่งก็รวมๆแล้วก็ดูสนุกดีนะ ดูเป็นแบบอะไรที่มันแบบค่อนข้างจะใหม่ ซึ่งคนก็ดูตอบรับดี แต่ใครที่ไม่ชอบเรื่องแบบว่าไม่มีเทรนเนอร์อะไรเงี้ย ก็จะไม่ชอบไปเลย และเราก็จะมารีวิวกับตัวที่เป็น อ่ะ ของไทยเนี่ยมันคือตัวนี้ กับแผนพัด แกะพัดไหม แกะอะไรแล้วกัน มีสอบถ่ายให้นะวันเนี้ย ถ่ายทุกวันนั่นแหละ บางทีพี่ก็ถ่ายคนเดียว อ่ะ ปึ๊บ พัดก็จะเป็นอาเซอุสนี่ แล้วก็เป็นตัวหลัก อืมพัดก็จะดูง่อยๆ
แต่ใช้งานได้จริง
เออเอาจริงๆของแถมมาที่ดีที่สุดอะของภาคเนี้ย คือของ อังกฤษ ของโซนของโซนยูของโซน ยู เค อะ ดีมากเพราะเป็นบอลแถมเป็นบอลโบราณแต่เดี๋ยวเราก็จะมีที่ซื้อมาทดแทน
แถมอะไร
เราไม่ซื้อหรอกของ ยู เค ต้องแพงมากเลยก็มีคนไทยมีอะไรแต่ว่า ซื้อเป็นบอลมาแยกดีกว่า มาแต่มาแกะอันนี้อันนี้ก็คือส่งมาจากญี่ปุ่นซึ่งอันนี้จะแถมการ์ดด้วยนะ เดี๋ยวเข้าแฟ้มเลย ปึ๊บอ๋อ ซึ่งที่ซื้อชุดนี้มาก็คืออยากได้ การ์ดและ หนังสืออ่ะอันนี้ก็คือเป็นแผ่นที่ยังไม่ได้แกะของญี่ปุ่นอ่ะเทียบไปดูของ ยู เอส ญี่ปุ่นเนี่ยเอาไปขายไอ้อ๋อง อ๋องไม่เล่นเลย เออ ปึ๊บ แล้วก็มีนี่เป็นการ์ดนะ แกะเลย ก็เป็นการ์ดของอาเซอุส กับแบบภูเขาไอ้ตัวนี้ เออสวยเลย นี่ก็จะเขียนเลยว่า Legend Arceus นี่ ส่วนซองอันนี้ซองนี้ใช่ไหม แต่อันนี้คือของไทยพิมพ์ไทย
อืม
นี่ นี่นี่อันเดียวกันเลย แต่ว่าแกะไหมเดี๋ยวดูตอนดูก่อนดูลมก่อนก็ที่จะมาดูก็คือหนังสือ ปึ๊บอ่า art book ก็คือมีทุกภาคตั้งแต่ ตั้งแต่นู่นมาแล้วนะภาคอะไรนะ ภาค น่าจะเป็น เอ็กซ์ วาย มั้ง เอ็กซ์ วาย ก็มีหนังสือ นี่ก็เป็นหนังสือ art book ล่าสุด ที่เป็น limited ดูความวิง ก็เป็นอาร์อุสกับโปเกมอนแบบทูตของแบบ สระไอ้ทูตของ บ่อน้ำทั้งสามในในเขตชิโน เข้ามาดูชุบ อ่านี่ก็รูปโปรโมท แผนที่เมื่อกี้ นี่ ไอ้ภาคเนี้ยมันจะเป็นเน้นเป็น craft อะเนี่ย craft บอล เนี่ยบอลมันเป็นบอลโบราณเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูเราซื้อมาแล้ว อ่าแล้วก็ไปจับมอนนี่ตัวนี้ชอบมาก เจ้าแมวน้ำ
แมวน้ำ
นี่แล้วก็โปเกมอนตัวหลัก โคโล ฮิโนราชิมิจูมารุ อาเซอุส อ่ะแล้วก็ที่อย่างที่บอกว่าภาคเนี้ยที่มันมีเสริมมาคือเสริมร่าง ร่างเหมือนเป็นร่างแบบร่างของฮิซุยรีเจียนเนี่ย ก็จะเป็นแบบ เป็นร่างพิเศษที่อย่างไอตัวนี้ก็คือพัฒนามาจากตัวของเจนสองอ่ะ กวางก็จะเป็นร่างอันนี้เป็นร่างใหม่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสัตว์ขี่ในในเกมด้วยเหมือนกัน แต่อันนี้ก็พัฒนาจากไอปลาของภาค ปลาของน่าจะเป็นปลาของ ของภาคแบ็คไวท์มั้ง ที่เป็นปิรันย่า อันนี้เป็นสไตล์ อันนี้เป็นวินดี้ อันนี้ก็คือเป็นเหยี่ยวของภาคแบ็คไวท์เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นฟอร์มใหม่ไปเลย เป็นฟอร์มผี อืม ของเนี่ยโซโลอาร์คเนี่ย อ่า แล้วก็เป็นชุด ที่เป็นแบบกึ่งๆนี่คือภาคนี้ในนินจาก็เป็นแบบย่องไป stealth ไปแบบโยนบอลใส่ข้างหลังอะไรเงี้ย เออ นี่คือหัวหน้าทีมกาแล็กซี่ เป็นทีมมาสำรวจ อืม นี่ด็อกเตอร์ที่ให้โปเกมอนเราตอนแรก อ่า แล้วก็เป็นคนในทีมต่างๆ นี่มีดีไซน์เนี่ยเห็นไหม เนี่ยที่ซื้อ art book ก็เพราะแบบนี้แหละ ก็คือชอบแบบการเก็บอะไรพวกนี้มาเท่ดี เออ ภาคนี้หมีตัวเนี้ยที่มีร่างเปลี่ยนใหม่ชอบมากเลย นี่กูมาอ่านี่ นี่อันนี้คือเป็นสำนักงานข้างใน นี่ห้องด็อกเตอร์ ห้องด็อกเตอร์เจ๋ง มันจะมีแบบที่อยู่ของโปเกมอนแต่ละตัว ตัว หนึ่งอยู่ในนี้
อยู่ในเตาผิง
เออเตาผิงเขาเป็นไฟ ในน้ำก็จะมีที่อยู่ของมิจูมารุใน โมคุโร่ก็จะเป็นต้นไม้ แล้วมีเบอร์รี่วางอยู่ เออ เห็นไหมเนี่ย ดีไซน์ shop ดีไซน์ร้านกินข้าว นี่ shop ที่ซื้อของ นี่รถเข็นของ นี่ อันนี้คือแบบลงมาหมู่บ้าน นี่ในบ้านผักของเรา นี่เต็นท์ เต็นท์ที่แบบไว้มานอน อ่า นี่ดีไซน์ของบอล ก็จะเห็นว่าบอลน่ะ มันจะเป็นตัวแบบ สวิตช์อะ คือโยนไปเสร็จปุ๊บ สวิตช์ก็จะปิด แป๊ก แล้วก็ถ้าเกิดจับได้อะ ก็จะมีพลุยิงออกมาจากรูนี้
อืม
เออ
เหมือนทำจากไม้เลย
ใช่ แล้วก็อย่างไอตัวเนี้ยใช่ไหม อันนี้คือบอล โปเกบอล Great Ball Ultra Ball ส่วนบอลเนี้ยคือ heavy คืออันเนี้ยจะใหญ่กว่า แล้วก็จะหนักกว่า คือโยนไม่ไป โยนจะตกไปอยู่ข้างหน้าหน้า แต่ว่าอันเนี้ยใช้ดีกับการที่แบบเราเราย่องไปข้างหลังโปเกมอนแล้วโยนใส่ข้างหลังเลยอ่ะ เออ ส่วนนี้ก็เป็นมือถือ คือเออ คือในเกมเนี้ยไม่ใช่ว่าเราอยู่ในยุคนั้นนะ แต่เราเป็นเหมือนกับคนยุคปัจจุบันจะโดนดูดไปในยุคโบราณอะไรเงี้ยก็จะดูแบบอภินิหารนิดนึงอ่ะ
อืม
อืม อะไรประมาณนั้น อ่า จบกับตัวนี้ แต่ก็ยังไม่หมด เพราะฉะนั้นเราจะมาดูที่บอล นี่เลย นี่ก็เป็นไอเทมพิเศษจาก pokemon center เป็นบอลโบราณของฮิซุยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นตัวแขวน นี่จะเห็นบอลอันนี้ ส่วนนี้เป็นกระเป๋าที่บอกว่ามีพลุออกมา ก็คือดึงแบ็คออก ก็จะมี ข้างในใส่ของได้ เดี๋ยวเราจะไปใส่บอยบอล จอยบอยบอลของสวิต
ใช้งานได้จริง
อืมใช้ได้เดี๋ยวเอาจะเอาบอลในตัวจอยอะที่เราเอาไว้เล่นโปเกมอนเลสโก
อืม
ที่น้องชอบเล่นจำได้ใช่เอออันนั้นอะ
อืมอืมจำได้
แต่เราจะเอาอันนั้นมาใส่ ก็ดี นี่ก็ไม่ได้แพงมากอันนี้ก็หลักร้อยอะ อ่ะและนี่ ที่อันนี้ก็ยังดูแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อยมานี่เลย
โอ้
ที่บอกว่าเราซื้อมาแทนตัว ตัว เอ่อชุดพิเศษของ ยู เค เราก็เลยซื้อเป็น เป็นพวงกุญแจของของญี่ปุ่นมาแทน เดี๋ยวนะมันแกะไงเนี่ย น่าจะต้องกรีด เออ อ่ะ ชุบ มาแล้วเฮ้ยน้ำหนักมันดูหนักมากเลยนะ แต่ที่ซื้อมาเราไม่ได้อยากจะเอาไปแขวนกระเป๋าอะไรให้หลุดหาย
สีมันวินเทจมากเลยเนาะ
เออก็คือมันคือโปเกมอนที่ทำจากไม้
อืม
แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวมาแพ็คหนึ่งแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวยิงผุใช่ไหม แล้วก็คราฟเอง
เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้ด้วย เปิดไม่ได้เห็นไหม
อืม
คือแต่เดี๋ยวก็คงมีทำแบบเปิดได้มาแหละ แต่ที่เราจะทำคือเราจะถอด
ถอดทำไมอ่ะ
แล้วก็เอาไปตั้งนะ ถอดใช่ไหม
อืม
ปึ๊บอ่ะ ก็ไปตั้งเลยเป็น Monster Ball นี่
แล้วเอาฐานมาจากไหน
เออ
มีอยู่แล้วเหรอ
ฐานคือชุดนี้ไงชุดที่อยู่หลัง มาเดี๋ยวให้ดูนี่เลย เฮ้ยบอลมันพอดีกับไซส์พวกนี้มากเลยนะ อันเนี้ยสมมติว่าพี่จะวางนี่ มันก็คือ Monster Ball แหละอะ ชึบ เฮ้ยเข้าพวกเลยอะคือไซส์ใช้ได้เลย
อุ้ย ไซส์เดียวกันเลย
เป็นไงล่ะ อ่ะแต่ว่า
วางแผนมาแล้ว
อันเนี้ยก็ ก็คงต้องรอว่ามันจะมีทำเป็นชุดบอลพิเศษแบบอย่างเงี้ย มาอีกหรือเปล่านะ เออ ก็อยากให้มีแหละรอดูกันไป โอเค ไปสำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปเลยแล้วกันปิดตรงนี้เลย ก็สำหรับภาคนี้นะถือว่าแนะนำ ไปซื้อมาเล่นได้ก็สนุกดีระหว่างรอ
อืม
รอเจนเก้าที่ส่งให้ซอดูแล้ว ก็จะมาปีนี้เจนเก้าตัวหลักก็น่ารักดีนะมีแบบแมว
อืม
เป็ดโดนัลด์ดัก
<laughs>
แล้วก็มีตัวที่เหมือนกับน่าจะเป็นจระเข้แหละ ไฟ ก็รอภาคนั้นปลายปีนี้ส่วนภาคนี้ก็ สนุกดีแต่ว่าเออก็ยังเล่นไม่จบเหมือนกัน ได้ส่วนใครชอบไม่ชอบไงก็ก็พิมพ์มาคุยกันได้ในเพจเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับยินดีแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของเราด้วย Monster Master by Peat นะครับ เดี๋ยววันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ